ยอมแล้วไม่เอานิวเคลียร์แล้ว
บูยาสำเร็จแล้ว <laughs> ฉันจบสงครามนี้ได้
วู้
นายหมายถึงพวกเรา พวกเราชนะสงคราม
โธ่ยุ้มยิ้มหน้าบางทีฉันน่าจะล่าพวกคอมมี่
เฮ้ย
เลิกทำสงครามสักที ฤดูการล่าจบแล้วนะ วางถุงกาวเพื่อนหายใจเข้า
ฤดูออกล่าเลเวล1ขอเลิกดำเนินการชั่วคราว
อเมริกาเพื่อนสีนายได้ลืมช่วงเวลาดีๆไปแล้วแล้วยังไงฮะ
นั่นแกมโนไปเอง
แหมคิดเหมือนกันเลยว่ะ
ไอ้เงียบๆหน่อยดิจีนแผ่นดินใหญ่จะนอน
อะไรของมันแต่เฮ้ยดูสิหลังจากจบสงครามเกาหลีก็ได้เป็นอิสระแถมน่ารัก
ตั้นหลักเวอร์
แถมยังดูอนาคตไกลนะแต่ปล่อยให้พวกเขาโตเองจะไม่เป็นอะไรก็เหรอฮะ
งั้นฉันเลี้ยงเอง
อะไรนะ
บูมความคิดที่ดี
โอ้จะเล่นพรรคเล่นพวกสินะได้งั้นเดี๋ยวเล่นด้วยคนเลยเอาไหมฮะ
ไม่ฟังว้ย
พวกเราจะเลี้ยงเขาด้วย
เลิกเชื้อเชิญสักที
งั้นแบ่งกันมะ
ความคิดดี
เดี๋ยวเคียวงั้นเหรอ
ว้าวเล่นพ่อแม่ลูกกันหรือไงอ่ะหวังว่าน้องเกาหลีคงจะไม่เป็นอะไรนะ เฮ้ยฉัน MrSpherical เองวันนี้ฉันมีข้อความพิเศษจากทีมงานของเรามาบอกพวกนายด้วยเรามีเสื้อยืดเสื้อฮูดแก้วกาแฟหมวกเข็มกลัดและอีกมากมายพร้อมให้สั่งซื้อและส่งถึงที่เลยล่ะพวกเอ๋ย
โคตรเจ๋ง
ร้านค้าเราเป็นแค่ช่องทางแรกเท่านั้นเพราะว่าเรา ยังมี Patreon ว้าวใช่แล้ว Patreon ไงล่ะมีหลายระดับซะด้วยพวกนายสามารถเลือกสนับสนุนเราได้ตามใจแล้วก็ได้รับคอนเทนต์เจ๋งๆอย่างกระบวนการทำวิดีโอของเราหรือจะรับชมวิดีโอก่อนใครและยังมีคอนเทนต์สุดพิเศษด้วยนะ
เฮ้ยแกมาทำอะไรในห้องน้ำฉันน่ะไอ้คนโรคจิตออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อย่างวิดีโอนี้ก็มีให้ดูในนี้สักพักแล้วล่ะ
ฉันชอบความพิเศษจัง
มันสนุกจริงๆนะ
หรือว่าฉันเอาไปก๊อปปี้ดีนะ
ติดตามข้อมูลกันไว้ให้ดีแล้วพวกเราก็อยากจะขอบคุณในการสนับสนุนจากพวกนายมันมีค่ามากเลยล่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วม Discord ต้นทางของเราและขอขอบคุณสมาชิกจาก YouTube และ Patreon ทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งด้วยพวกนายแม่งโคตรเจ๋ง
เรากลับไปดูคลิปกันต่อได้ยัง
เอาล่ะกลับมาน้องเกาหลีที่โดนแบ่งครึ่งกันต่อโอ้พระเจ้า
หุบปาก
นั่นละฤดูออกล่าดำเนินการเลเวล2
ให้ตายเอาอีกแล้วไงก็ได้แกไม่โหมดล่าใช่ไหมฉันก็มีโหมดสัตว์ร้าย
หยุดก่อนสองรอบแล้วนะยังสูญเสียไม่พออีกเหรอ
ก็ได้เพื่อง่ายต่อการจัดการเท่านั้นโอเค
<laughs> ลูกเทพพ่อรอดแล้ว โอ้เขาสมบูรณ์แบบ
เขาดูน่าพอใจมาก
ฉันจะเรียกเขาว่าเกาหลีใต้
นั่นเชยชะมัดญาติ
เรียกป้าป๋าหน่อยสิ
โอ้โอ้กากา
โอ้ไปส่งเขานะ
ช้าก่อนสหภาพโซเวียตนายจะเรียกเขาว่าอะไร
เกาหลีเหนืออยู่แล้ว
โอเคอย่าลืมกันนะพวกทุกอย่างมันจะไม่เป็นแบบนี้ไปตลอด
รู้นะ
รู้นะ นี่คือบ้านใหม่ของลูกสีฟ้ากำลังมาแรง
สีแดงดีที่สุดใครก็ตามที่เห็นต่างแสดงว่าเป็นศัตรูของเราเข้าใจไหม
ลูกจ๋าไว้ลูกโตแล้วกลายเป็นเสรีประชาบอลโลกเมื่อไหร่ถึงตอนนั้นป่าจะมารับไปอยู่ด้วย
โอ้กากา
<laughs> ใช่แล้วทีนี้มาทำความรู้จักเจ้าแห่งทุนนิยมกันดีกว่า
เคยได้ยินเรื่องเจ้าแห่งระบบคอมมิวนิสต์บ้างไหมฮะ
เย้ สมเป็นลูกฉัน
ฮึบ ฮึบ เคารพ
เคารพ
96 97 98 99 และ 100
96 97 98 99 และ 100
เสรีภาพเสรีภาพสามมิติ
พรรคการเมืองเดียว
ผมจะนำพาเสรีภาพมาสู่คนเกาหลี
ฉันจะรวมคาบสมุทรเกาหลีกลับมาอีกครั้งโดยที่อยู่ภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ของฉัน
ตัวตลกนั่นมันเหิมเกริมที่จะมารุกรานฉันนั่นเนี่ย <laughs> รู้ไหมฉันพูดว่ายังไง ฤดูหนาวมาถึงแล้ว <laughs>
นายปลุกฉันมาเพื่อพร่ำเรื่องอากาศเนี่ยนะ
เฮ้ยคุณสพโซเวียตและคุณท่านจีน กระผมมีไอเดียมานำเสนอ
เออฝันดี
เฮ้ยฟังก่อนดิ
ก็ได้ไหนพูดมาสิ
จริงเหรอ
ไม่
มีอะไรจะพูดกันเหรอสหาย
ผมโตเป็นหนุ่มแล้วและแถมยังมีความฝัน
โอ้โหความฝันมาดูการปลูกฝังของเราฉันหมายถึงการศึกษาได้ผลไหมอะนะ
ผมจะรุกรานไม่สิรวมเกาหลีกลับมาเป็นหนึ่งเดียว
ฮะ
ผมจะเป็นผู้นำที่เกรียงไกรทุกคนจะรักผมรวมถึงระบอบคอมมิว
เดี๋ยวฟังนะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเข้าใจไหมฮะ แกจะสมองทึบไม่ได้นะเฮ้ย
เฮ้ย
การจะรวมเกาหลีเป็นหนึ่งมันต้องพึ่งสภากำลังทหารมันยากเกินไปสำหรับแกนะ
เฮ้ยประชาชนอาจจะสู้เพื่อผม ผมเป็นครอบครัวพวกเขาเป็นที่พึ่งแถมยังเป็นพระเจ้าของพวกเขา
<laughs> ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆแล้วนะไอ้หนูแต่ถึงอย่างนั้นก็
ไม่นะแต่ว่า
ไม่มีแต่กองทัพของแกยังไม่พร้อมดี
แพ้ญี่ปุ่นปี 1905 มีหน้ามาพูดด้วยล่ะ
โอ้โหพอกันทีถอนคำพูดซะถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ถอน
โอ้ยไอเด็กเปรต
พอแล้วอยากโดนกินนักหรือไงฮะไม่นะ งั้นก็ปล่อยมันไปทำสงครามเพราะฉันจะนอน
โอเคได้
ขอบคุณครับท่านจีน
ครั้งหน้าถ้ามีใครมาปลุกฉันอีกฉันจะไม่มีวันเอามันไว้แน่
พอใจไหม
ทุกๆคนต้องคุกเข่าให้ฉัน <laughs>
เป็นวันที่วิเศษมาก
จู่โจม
คุณพ่อ
ชนะไหมลูกชาย
เกาหลีเหนือยกพวกมาตีผมด้วยทหาร 75,000 นายอะ
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้
อันยองน้องเบา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่าให้พวกมาร์กซิสมันจับได้นะลูกป๋าจะไปช่วย
ทำไมนายมาเร็วงี้อะ
พอดีมีคนช่วยฉันนิดหน่อยนะพวกตอนนี้นายถูกล้อมไว้หมดแล้วไอ้นายทุนมูตอนมากับฉันเราจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับกาแล็กซี่ด้วยกัน แกแค่ต้องมากับฉัน
ฉันจะไม่เข้าร่วมคอมมิวนิสต์เด็ดขาดทุจริตเหรอใช่แต่เผด็จการอย่าหวังเลย
ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องตายซะ
เราทั้งคู่ควรเข้ากันได้มากกว่านี้นะพี่
ตะกี้แกเรียกฉัน
เสรีภาพ ฮ่าฮ่าสงครามจบแล้วพวก เพราะฉันมาแล้วยังไงเล่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะเกาหลีเหนืออ้าวโอ้ยฉันโอเค
โอ้มาด้วยสินะ
คุณพ่อคุณลุง พี่ชาย
ไม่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 เกาหลีจะแดงหมดไม่ได้ มันเป็นเนื้องอกและไวรัสฉันไม่ยอมรับหรอกต้องรีบกำจัดมันซะ ฤดูออกล่า
โอเวนคุณสหภาพโซเวียตพูดถูกฉันต้องไปขอให้จีนช่วยซะแล้ว
พี่ครับเดี๋ยว
ฤดูออกล่า ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้ว <laughs> อเมริกาอย่า
ฉันว่าเราหลงทาง
ไม่หรอกนายแค่เวียนหัวเฉยๆฉันได้กลิ่นพวกคอมมี่
คุณพ่อเราไม่ควรไปไกลกว่านี้
ฉันจะไปไหนก็ได้ทั้งนั้น
ใช่ทุกที่ที่เราอยาก
นี่คุณพ่อคือเรื่องที่เกิดขึ้น
แกหักหลังฉันเนรคุณที่ฉันเลี้ยงดู
นายนี่ใจร้ายมากเลยนะไอ้หนู
นี่ไม่ เขากับผมอาจจะมีเลือดชั่วไหลเวียนอยู่ในร่างกายก็จริง แต่ถึงยังไงเขาก็เป็นพี่ผม เป็นเกาหลี เหมือนผม
งั้นแกก็เป็นคอมมี่
มีเหตุผลหน่อยสิ เขาต้องแตกต่างจากเราอยู่แล้ว เพราะเรามีภูมิหลังที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่เฮ้ย คนเรามันเปลี่ยนกันได้ ทุกคนสมควรได้โอกาส แทนที่จะใช้กำลังสู้รบ หรือห้ำหั่นกันเพื่ออุดมการณ์ที่ต่างคนก็ต่างเชื่อ ทำไมเราไม่ใช้สันติวิธีหาตรงกลางดู ลองคิดดูสิ
โอ้เฮ้ยนั่นมันถ้ำนี่
พ่อเลี้ยงนายเขาฉลาด ไปกันเถอะนะ
นี่คุณพ่อ
ฉันกำลังยุ่งอยู่พวกคอมมี่ชอบแอบซ่อน
ใช่ ออกมาเร็ว
ผมสังหรณ์ใจไม่ดีกับเรื่องนี้เลย
โผล่หัวมาคอมมี่ ฉันได้กลิ่นแก
เราควรอยู่ที่นี่เหรอ
เรามาล่าคอมมี่กันนะพวก ขึ้นมาแล้วโอ้ให้ตายสิ
ไม่นะนั่นมันถิ่นของจีนนี่
เอาจนได้สินายพวกเวน
เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเกาหลีเหนือ คุณลุงจีนขี้เสาของนายตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว